Pia nuch ลอง ทดลองไลฟ์ดูนะคะ เพราะไปซื้อ Wi-Fi ความแรงสูงเพิ่มนะคะ เดี๋ยว อีก 2 ชั่วโมง pia nuch จะลองไลฟ์ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะพาดูข้างในเรือค่ะ ว่า สวยงามขนาดไหนนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ในห้องอยู่ค่ะ เราก็เลยลองไลฟ์ดูค่ะ เอาสักนิดหนึ่ง นะคะ นี่ยังอยู่ในห้องนอนอยู่เลยค่ะ เดี๋ยว pia nuch ไปถ่ายน้ำให้ดูนะคะ ทดลองค่ะ ทดลองค่ะ ว่า ซื้อ Wi-Fi แล้ว จะไลฟ์ได้หรือเปล่า เห็นน้ำไหมคะเพื่อนๆดูนะคะ เพราะวันนี้2 วันค่ะ ไม่ได้ออกไปไหน ก็เลย ลองซื้อเพิ่มดูสิคะว่าจะได้ไหมทุกวันน่ะทำไม่ได้เลยค่ะ ก็เลยเมื่อคืนนี้ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาเขาบอกให้ซื้อได้ค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามา เดี๋ยววันนี้ล่ะค่ะ มีโอกาส pia nuch จะพาชมในเรือนะคะไลฟ์สดกันเลยค่ะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ เห็นน้ำไหมคะดูสิ มีแต่ท้องฟ้าทะเลก้างก้อย <laughs> ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวออกไปทานข้าวก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าอยู่บนเรือตั้งแต่เช้ายันเย็น pia nuch ทำอะไรมั่งค่ะ อยากเล่าอยากคุยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ